ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับผม ครับนี่ ถ้า มาเยี่ยมชมพี่น้องนะครับกลุ่มเกษตรกรครับ นี่ก็เป็น อนาคต พ่อพันธุ์คู่ฝูงครับนี่ สีเพิ่นครับนี่ขอกว่าเพิ่น
ไปไปกับไผ
นะครับ เห็นมาเล่นมายามน้ำเพิ่นครับ เป็นสมาชิกวิสาหกิจโคเนื้อบ้านหนองหว้าครับนี่ นี่อัน คอกงัวผูงัวนมเพิ่นครับเพิ่นเพิ่นแยกมาขังไว้แบบนี้นะครับนี่ เพิ่นวางแผนไว้นะครับวางแผนว่าสิทำคอกใหม่นะครับหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้วครับนี่ เพิ่นได้เห็นปัญหานะครับเป็นเลี่ยนนะครับ
เสียวว่าออกคอก
มันเป็นเลี่ยนก็เลยวางแผนกันนะครับ นี่ก็เลยมาเก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮานะครับตามภาษาคน หักว่าหัวใจเกษตรครับนี่
นี่นี่นี่
ชมบรรยากาศนะครับ
อันใหญ่สิมาวันที่อันสิบเจ็ดใจเขาสากอัน
นี่ครับคอกนี่ครับ
มันสิมาหาหมอ
เห็นนะครับบรรยากาศเป็น เป็นคอกบ้านๆนะครับเป็นฟาร์มต้นน้ำครับนี่เพิ่นเลี้ยงว่าสายต้นน้ำสายพัฒนา นี่ครับเพิ่นก็เก็บ คัดออกมาอันนี้เป็นคอกงัวนมเพิ่นนะครับงัวนมงัวรุ่นนี่ครับ เป็นรุ่นเป็นรุ่นมาไว้เอาคัดออกมาไว้น้ำกันครับนี่ก็เป็น
อยู่เหงามือนี่
ว่าจะเก็บไว้เป็นพอพันธุ์ครับนี่
บ้านนี้เอิ้น
พุ่มฝูง นี่ครับ
มือมือช่วงไม่ป้า
เพราะว่าเม็ดสีดีมัดกล้ามเนื้อเพิ่นก็ดีครับนี่ คือการจัดการนะครับ นี่เจอปัญหาคือ มันเป็นเลี่ยนครับเนี่ยเพิ่นบ่ได้ลาดปูนเทปูนไว้ครับ ครับ ในสอบถามเจ้าของฟาร์มเพิ่นแล้วครับเพิ่นก็สิได้ ทำคอกใหม่ครับเก็บเกี่ยวข้าวแล้วครับประมาณเดือน ธันวาละครับธันวานะครับเก็บ เกี่ยวข้าวแล้วนะครับรื้อเพิ่นก็สิรื้อใหม่ครับนี่ เทพื้นเห็นร่างอาหาร ร่างปูนนะครับนี่เพิ่นก็จะทำใหม่นะครับ นี่เป็นฟาร์มต้นน้ำสายพัฒนา นี่ก็โอ้ประมาณเม็ดสีมันดีครับนี่ตัวใหญ่ หนานะครับนี่ โครงการโครงสร้างเพิ่นครับ อืมนี่ครับ ว่าใหญ่ดีครับ ถือว่า เม็ดสีเพิ่นนะครับดีครับเม็ดสีโครงสร้างหนานี่ครับความหนาความลึก นี่ครับก็เลยมา เก็บให้พี่น้องเขาเบิ่งครับชมเบิ่งครับ สายงวดต้นน้ำสายพัฒนานะครับ เพิ่นว่าเลี้ยง เลี้ยงแบบเอาใจใส่ครับใส่ไหนก็บ่สู้ทอใส่ใจครับเพิ่นว่าเอาใจใส่ก่อนนะครับ ปีนี้เพิ่นเห็นปัญหาครับคือมันเป็นเลี่ยนนะครับเพิ่นก็สิปรับใหม่นะครับ ในเมื่อเจอปัญหาต้องแก้ครับต้องแก้เลย ครับ บริเวณฐานที่เพิ่น ก็อันนั้นก็เป็นคอกแม่พันธุ์ของเพิ่นครับลงไปนะครับเป็นคอกแม่พันธุ์ งัวนมงัวรุ่นนะครับ เป็นหนุ่ม ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้แต่ความสุขความเจริญนะครับความเจ็บใจใดความไข่ก็จะได้มีครับบุญกุศลน้ำตุ่ม น้ำสู้ทุบาทยางครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ